สวีดัสสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุทุกคนครับมื้อนี้เป็นวันอังคารนะครับ มื้อนี้เป็นวันอังคารครูบาเคลาพักร้อนไปเฮ็ดธุระมาครับหิวข้าว ก็เลยคิดว่าสิมาลาบเป็ดนะครับ ก่อนอื่นเราสิมาซอยกึ๋นก่อนเลยนะครับเป็ดเราแช่ไว้ตู้เย็นนะครับ ผมบ่ได้ไปซื้อมาใหม่เด้อพี่น้องเอามาแพ็กไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์พู้นล่ะครับ ซอยกึ๋นซอยตอนใหญ่ๆก็ได้ครับบ่มีผู้ใดแย่งกินมื้อนี้ กินผู้เดียวแซ่บๆอย่าว่าอั่นเถาะไป นี่ครับซอยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคล่องแรงที่เสร็จแล้วเราเอาขึ้นมาลวนนะครับ ปิดแก๊สปั๊บใส่น้ำลงไปจักหน่อยหนึ่งจั่ว เอาเกลือลงครับ เกลือลงเพิ่มความนัวจักหน่อยหนึ่ง นะครับ มันก็สิได้คนคนคนค่อยรวนไป รวนไปจนมันสุกพู้นล่ะครับพี่น้องครับ มันกินดิบบ่ได้เดะ บ่แม่นเนื้อเนาะ พอเริ่มเป็ดเราเริ่มสุกปึ๊บ คนไปเรื่อยเรื่อยเป็ดสุกปึ๊บเราสิปิดแก๊สทันทีเลย เราก็สิพักไว้มันเย็นนะครับเนี่ยครับสุกแล้วนะครับ สุกแล้วปิดแก๊สได้เลยพักไว้มันเย็นครับระหว่างที่เรารอเป็ดเราเย็นเราก็สิมาซอมหอยนะครับโอ้ซอยหอม หอมก็บ่ใส่หลายดอกพี่น้องใส่จัก สองต้นสามต้นก็พอแล้ว เฮ็ดบ่หลายครับเฮ็ดพอได้กินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินนำกันนั่นล่ะครับ ซอยซอยซอย บู๊ย คล่องหมอนี่คล่องแรงคันว่าซอย ซอยซอยเข้าไป หอมต้นแล้วมาใส่หอมแดงนะครับ ใส่มันเป็นหยังดอกบ่รู้ มันพาใส่ก็ใส่ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ ใบบักกูดครับซอยถี่ๆคือจั่งซอยข่านี่ ซอยเข้าไป พอเสร็จนะครับแล้วซอยแล้วเราเริ่มปรุงกันเลยนะครับเป็ดเราเย็นแล้ว ผงนัวใส่ลงไป พริกป่นครับคั่วเองตำเองพร้อมเมียดอกเป็นผู้เฮ็ด ใส่หลายหลายน้ำปลาทื่นลงไปบักนาวบีบลงไป บีบลงไปอีก บีบลงไปอีกบักนาวก็บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยใส่เบิดหน่วยหนึ่งก็บ่ทันได้ส้มเดะ อู้ยเป็นนายคักบักนาวแพงแพงยังบ่มีน้ำเนาะ เนี่ยได้เอาหน่วยนี้ที่สองมาปาดใส่อีกเออหน่วยที่สองที่ไคแหน่มีน้ำแหน่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันอันนี้เดะพี่น้อง บ่ทันได้แซ่บบ่ทันได้นัวนะครับซิมปั๊บเข้าไปน้ำปลาดึกลงไปอีก บักนาวดึกลงไปอีกเปียงหนึ่ง
เติมน้ำอีก
บักนาวดึกลงไปอีกบาด
นะครับ
บีบลงไปเอาหอมลงแซ่บแท้แท้ล่ะบาด
ได้ที่แล้วเราก็จะเอาผักลงนะครับ
หอมลงข้าวคั่วลงคน เอ
ลงไปกับของตามนี้ครับพูด
้ย แซ่บนำกันเด้อพี่น้อง
ก็
บ่แซ่บก็ไปหาหมอนี่ครับข้าวคั่วลงจักช้อนหนึ่งครับ คนมันเข้ากันครับเบิ่งสีสันครับเป็นตากินครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมผู้บ่าวเคเด้อครับมากินข้าวนำกันครับสวัสดีครับ
ครับหน้าตา